รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดหนูนิ่งๆกันค่ะ เอาละค่ะ สิ่งที่ต้องถามนั่นก็คือ เด็กหญิงนิ่งๆ หรือนางสาวนิ่งๆ อายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะ
เออไม่รู้เหมือนกันนะมิไม่อยากนับอ่ะเพราะว่ากลัวนับแล้วรับไม่ได้ว่าตัวเองแก่อะ รู้แค่วันนี้เป็นวันเกิดหนูก็พอแล้วมิ
ไม่ต้องบอกอายุหรอกเพราะหงอกมันมาแล้ว <laughs> แล้ววันเกิดของน้อง น้องอยากได้อะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า เอางี้
วันนี้วันเกิดหมานะหมาต้องกินแบบ unlimited เลย
หมาเราเข้าสู่เอ่อวัยนี้เราต้องควบคุมอาหาร ไหนๆสัปดาห์นี้ค่ะก็เป็นเทปพิเศษเป็นวันที่เวียนบรรจบครบรอบวันเกิดนางพอดีเราต้องพิเศษกันหน่อยดีไหมคะ
ก็รายการเราชื่อว่าคนได้พักสัตว์ได้เที่ยวงั้นหนูว่าเรามาเล่นเกมแล้วแจกของรางวัลให้ทุกช่วงไปเลย
โอ้โห
สนับสนุนโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยกคิดถึง Technical Lift All
รายการเรามีด้วยกันกี่ช่วงนิ่งๆ
มีสามช่วงนี้
อ่า มีสามช่วงใช่ไหมงั้นมีจะแจกของรางวัลทั้งสามช่วงซึ่งในสามช่วงนี้นะจ๊ะของรางวัลจะแตกต่างกันหมดเลยดีไหมดีเปล่าดีเปล่า
ไม่ค่อยมีแรงเลยอะไม่ได้กินอะ
อ่ะอ่ะอ่ะกระตุ้นนิดนึง รายการหมามันต้องมีขนมแอบอยู่แถวนี้ตลอดเข้าใจใช่ปะ
อุ้ยน่ากินมากเลยอะดูคลึกครื้นขึ้นมามีแรงเลยมี
จริง อันนี้ไงนี่ไงโอ้โหเมื่อกี้ยังดูเป็นหมาหงอยง่วงสุดๆอ่ะนิ่งๆพร้อมจะแจกของรางวัลคนอื่นไหมลูก
พร้อ
พร้อมใช่ไหมดีเลยแต่ขอบอกเพิ่มเติมนิดนึงว่ากติกาของมีนั่นก็คือสามคำถามทุกๆคนมีสิทธิ์ในการตอบคำถามแค่สิทธิ์เดียวเท่านั้นส่วนวิธีการเล่นนี้เลย
ม
add ไลน์ Official ของรายการให้เรียบร้อย นิๆของรางวัลของเราในช่วงแรกน้องจะแจกอะไรลูก
ของรางวัลก็คือบัตรกำนัลห้องพักไปกับลูกๆสี่ขาได้มี
โต้หู สปอร์ตสุดๆเลยสาวใหญ่ โอเคงั้นเรามาเริ่มคำถามกันเลยนะ
คำถามก็จะอยู่ในช่วงท้ายของเรื่องนอกกรงอะมิ ดังนั้นน่ะทุกคนก็ต้องดูให้ดีด้วย ช่วงเรื่องนอกกรง สิ่งหนึ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของประเทศเยอรมนีและนิยมเลี้ยงกันมากคงหนีไม่พ้นสี่ขาที่ชื่อว่าดัชชุนหรือที่รู้จักกันดีในฉายาว่าสุนัขไส้กรอก ซึ่งนอกจากจะมีให้เห็นเต็มเมืองแล้วสุนัขดัชชุนยังถือเป็นสุนัขที่เป็นสายพันธุ์เก่าแก่ที่สุดอีกด้วย และด้วยความน่ารักบวกกับรูปร่างอันมี character จึงทำให้สองหนุ่มโจเซฟและโอลิเวอร์ควักกระเป๋าทุ่มทุนสร้างพิพิธภัณฑ์สุนัขดัชชุนแห่งแรกของโลกที่ชื่อว่า The Deco Museum โดยสิ่งของที่จัดแสดงก็จะเป็นของที่ทั้งคู่สะสมรวมมากกว่า ยี่สิบห้า ปี ซึ่งมีทั้งของเล่น ตุ๊กตา สแตมป์ภาพพิมพ์ลาย รวมถึงเครื่องถ้วยชามที่เป็นรูปน้องหมาดัชชุน เรียกง่ายๆว่าอะไรที่เป็นดัชชุนจะถูกจัดแสดงในนี้แทบทั้งหมดนั่นเอง มีมี ไหนๆก็หกขวบแล้วอ่ะจัดให้หนูบ้างสิมี
เอาล่ะเอาล่ะทุกคนได้เวลาตอบคำถามแล้วค่ะใครมั่นใจว่าของรางวัลในช่วงนี้คือของรางวัลที่ทุกคนอยากได้ถ้าพร้อมแล้วเตรียมเลยจ้ะเตรียมตอบคำถามเลยว่าแล้ว คำถามไม่ค่อยพร้อมอะค่ะ ห้า สี่ สาม สองว่าแล้วคำถามที่หนึ่งคือ
Round one.
ปีนี้หนูนิ่งๆอายุเท่าไหร่
<laughs> มันเกี่ยวอะไรกับเรื่องนอกกรงอะลูก
ก็เข้าเรื่องนอกกรงหนูก็บอกไปแล้วอ่ะ
ตายละเดี๋ยวนี้นางเล่นทีเผลอนะคะทุกคน ไม่ได้เลย
ถ้าเกิดใครไม่ฟังอ่ะก็อดได้ไปเลยวอเชอร์สมหน้า
โอ้ไม่ได้ไม่ได้วันเกิดเราต้องเป็น angel ลูกมีขอคำใบ้นิดนึง
คำไม่ไม่มีอ่ะมี
อะไรอ่ะ นั้นมีใบให้ก็ได้แบะแบะแบะไม่ใช่มีใบว่าเลขตัวเดียวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าเลือกมา อย่าลืมว่าหนึ่งสิทธิ์เท่านั้นที่คุณจะสามารถตอบได้คิดก่อนนะจ๊ะ อ่ะนิ่งๆเป็นไง เพื่อนๆตอบ ได้ยังไงบ้างไหมมีอะไรโดนใจบ้างไหมอายุของหนูอะ
อืมไม่รู้อ่ะมิ
เอาทำไมอะ
ก็หนูนั่งดูของกินอ่ะหนูไม่ได้นั่งดูแชทเลยอ่ะ ว่าแล้ว กดสั่งออนไลน์ให้หน่อยดิมิ กดเร็วๆหมาหิว
เอาวันไหน
วันนี้วันเกิดนะอย่าขัดใจดิ
ขอโทษว่าแต่อายุของนิ่งๆเนี่ยต้องดูแลอะไรเป็นพิเศษไหมเนาะเอาไว้เดี๋ยวเรามาขอข้อมูลจากคุณหมอกันแต่ข้อมูลนี้คุณหมอจะมามีคำตอบให้มีในช่วงหน้าต้องตั้งใจฟังกันด้วยนะคะเพราะว่าข้อมูลเหล่านี้คือคำถามข้อที่สองค่ะ เอาละค่ะทุกคนเข้าสู่ในช่วงที่สองและมี่แอมขอดำเนินรายการกันด้วยความรวดเร็วค่ะเพราะว่าในเทปของรายการคนได้พักสัตว์ได้เที่ยวสัปดาห์นี้เป็นเทปพิเศษเพราะว่าเป็นวันเกิดของ เมื่อคืนนอนน้อยเหรอคะ อ่ะอ่ะอ่ะโอเคเด็กสวง่วง วันเกิดเด็กหญิงนิ่งๆบอกเลยว่าเทปนี้นะคะของรางวัลเพียบและพรึบมากอ่ะนิ่งๆขอหลอกล่อทุกคนของรางวัลในข้อนี้คืออะไร
ของรางวัลในข้อนี้มีก็จะเป็นบัตรกำนัลทำสปาของน้องหมาน้องแมวที่ร้านกัปตันควีนส์พาราไดซ์ตั้งสามรางวัลแน่
โอ้โห แบ่งปันความสวยงาม
แต่ว่าแต่ว่าอย่าลืมนะว่าเพื่อนๆที่ส่งคำตอบเข้ามาจะมีสิทธิ์ส่งคำตอบได้เพียงหนึ่งครั้งสำหรับคำถามสามข้อดังนั้นก็เลือกตอบกันเข้ามานะคะ สนับสนุนโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยกคิดถึง Technical Lift All เลือกสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อสัตว์เลี้ยงที่คุณรัก Pet Smile
เอาละค่ะทุกคนคำถามข้อที่สองก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวัยชราของสัตว์เลี้ยงของเรานะคะ
มี มีพูดบทผิดอีกแล้วอ่ะมันไม่ใช่คำถามมันเป็นการนำเสนอว่าคำถามเนี่ยมันอยู่ในสิ่งที่เรากำลังจะโฟนอินไง
ก็
โอ้ยโง่มากเลยอ่ะ
ด่ามีโง่เลยเหรอลูก แรง
สำหรับคำถามข้อที่สองอ่ะก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการดูแลสุนัขเมื่อเข้าสู่วัยกลางหรือว่าวัยแก่อ่ะแค่นี้พูดไม่ได้เหรอ
โอเค ว่าแล้วค่ะมีขอโฟนอินหาอาจารย์ที่ปรึกษาสิจ้ารออะไร
ไหนอะอาจารย์อะกดเบอร์ดิไม่กดอะ
นิ่งๆอาจ ยังไม่รับรอก่อน
อาจารย์ อาจารย์ทำไมไม่ออกมาล่ะ
นิ่งๆเราโทรศัพท์ลูกเราอาจารย์ไม่ใช่โดเรมอนลูกทะลุได้ต่อให้ฉายาเขาจะโดเรมอนก็ตาม
ฮัลโหลครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับผม สวัสดีครับ
อาจารย์ขาวันนี้นะคะจะขออนุญาตมาสอบถามกันเกี่ยวกับเรื่องของวัยชราของสัตว์เลี้ยงค่ะ
อ่าฮะ
งั้นมีแอมขอเริ่มที่คำถามแรกเลยค่ะคือปกติแล้วการนับอายุของสัตว์เลี้ยงมันจะเทียบเท่ากับของคนหรือเปล่าคะ
ก็ <coughs> มันก็จะมีสูตรคำนวณนะครับ ก็ง่ายๆก็คือคูณหกหรือว่าคูณเจ็ด
แล้วสุนัขที่เริ่มเข้าสู่วัยสวนะคะจะอยู่ในช่วงของอายุประมาณเท่าไหร่คะ
ก็จะประมาณสักเจ็ดปีขึ้นไปครับ
ทีนี้ค่ะในวัยขนาดนี้ถ้าเราดูถึงภาวะของร่างกายทั้งภายในและภายนอกเราจะเห็นอะไรที่เปลี่ยนแปลงได้ชัดเจนบ้างคะ
ความเปลี่ยนแปลงก็จะมีนะครับ ก็จะเริ่มมีปัญหา
ค่ะ
เช่น เอ่อ บางตัวอาจจะเริ่มมีหงอกเร็วนะครับ บางตัวอาจจะเริ่มมีปัญหาเรื่องความเสื่อมต่างๆ เช่นข้อเสื่อม หัวเข่าเสื่อม หรืออะไรแบบเนี้ยนะครับ
อื ม
แล้วก็การดำเนินชีวิตมันก็จะไม่ ไม่เหมือน ไม่เหมือนสมัยที่เป็นวัยรุ่น
ไม่ร่าเริงเท่า
นะฮะ ใช่ มันก็ ก็จะความที่สมมติว่าวัยเด็กซนมาก หรือเคยบู๊แบบโอ้ยดุหรืออะไรเงี้ย ก็เริ่มเป็นความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น โดยเฉพาะสายพันธุ์ใหญ่นะครับ ปัญหาที่เราจะเจอกันก็คือปัญหาเรื่องของกระดูกและข้อ
ค่ะ
ที่เวลาที่อายุมากขึ้นนะครับ แต่ว่าไอ้กระดูกและข้อเนี่ยมันแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งก็คือเป็นมาตั้งแต่เขาเรียกว่าเป็นจากกรรมพันธุ์ กับอันที่สองก็คือมันเสื่อมเนื่องจากการใช้งานตามปกติ พอข้อเริ่มเสื่อมสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันมีการเสียดสีหรือว่าน้ำไขข้อมันลดลง
อืม
มันก็จะมีการอักเสบเล็กๆเล็กๆเล็กๆเกิดขึ้นตลอดเวลา งั้นไอ้ตัวตัวการอักเสบเล็กๆตลอดเวลาเนี่ยร่างกายโดยเฉพาะตัวกระดูกเนี่ยก็จะนึกว่าเอ๊ะกระดูกฉันมีอะไรผิดปกติป่ะก็จะดึงแคลเซียมมาก็เป็นลักษณะของหินปูนที่เข้ามาเกาะ ดังนั้นเนี่ยบางคนเจ้าของบางท่านเฮ้ยถ้าเป็นข้อเสื่อมก็จะต้องกินแคลเซียมสิจะได้บำรุงกระดูก
อืม ค่ะ
ก็เท่ากับว่าท่านยิ่งไปเติมไอ้หินปูนให้มันเยอะมากขึ้นไปใหญ่
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนละเรื่องจะกินแคลเซียมอย่างเช่น
ค่ะ
เช่นมันเกิดการขาดเช่นกระดูกหักต้องให้กระดูกมันต่อกันเออนี่กินแคลเซียมนะครับ แต่ถ้ากรณีที่ไม่ได้เกิดอะไรพวกนั้น แล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นปัญหาข้อเสื่อมเอ้ยไม่ได้แล้วเราต้องให้กินอะไรคือสิ่งที่เป็นกรรมพันธุ์
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยคำว่าสวเริ่มมาถึงสู่สุนัขแล้วเนี่ยสิ่งที่ผู้ปกครองต้องดูแลเป็นพิเศษมากขึ้นกว่าปกติคืออะไรบ้างคะอาจารย์
ครับ เอ่อเรื่องแรกก็คือสิ่งที่เราจะให้เขา กับเรื่องที่สองคือความเปลี่ยนแปลงของตัวเขาเองนะครับ สิ่งที่เราจะให้เขาอ่ะนะครับ อย่างเช่นอาหารเนี่ยเป็นอันแรกเลย อาหารในสุนัขทั่วๆไปเนี่ยเราจะแบ่งเป็นสามชุดอายุ หนึ่งช่วงอายุที่เป็นเด็กมันก็จะเน้นเรื่องโปรตีนเรื่องแคลเซียมเรื่องโอ้พลังงานเยอะๆเลยเพราะมันเป็นช่วงที่กำลังโตกระดูกกำลังงอกเอ่อร่างกายกำลังสร้างพลังงานกล้ามเนื้อกำลังสร้าง แต่พอเป็นช่วงที่เป็น adult เนี่ย ก็จะลดพวกนี้ลงแต่พอเป็น senior หรืออายุมากเจ็ดปีขึ้นไปก็จะยิ่งลดลงไปอีกอย่างเช่นโปรตีนสูงก็จะไม่ได้เกลือแร่บางอย่างเราจะต้องงดถูกไหมครับเพราะมันก็จะเริ่มมีปัญหาของของตามวัยอ่ะอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเรากินเกลือแร่มากเกินไปมันอาจจะมีโดยเฉพาะเกลือโพแทสเซียมเนี่ยอาจจะมีผลต่อหัวใจนะครับโปรตีนที่สูงมากๆไตมันอาจจะต้องทำงานหนักมากขึ้นนะซึ่งมันก็จะไม่ใช่วัยหนุ่มสาวละใช่ไหมครับงั้นพวกนี้มันก็จะเป็นสิ่งที่เราจะต้องทราบและเราจะต้องรู้นี่คือส่วนที่เราจะเติมให้เขาส่วนอันที่สองคือสิ่งที่เขาเปลี่ยนแปลงก็อย่างที่หมอบอกตอนต้นนะครับว่าพอช่วงอายุที่มันเปลี่ยนไปเข้าสู่วัยสวเมื่อไหร่สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือความเสื่อมดังนั้นเนี่ยตอนช่วงสำคัญคือช่วงระหว่างอายุ
อืม ค่ะ อื ม
เจ็ดแปด ปีเนี่ยนะครับเป็นช่วงที่ที่คุณพ่อคุณแม่ของน้องหมาทั้งหลายเนี่ยจะต้องเฝ้าระวังแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยหมั่นเข้ามาหาคุณหมอนะครับอย่างน้อยหมอแนะนำนี้นะครับปีละหนคนกันเองตรวจสุขภาพประจำปีสักทีก็จะดี
น้องหมาวัยสวเนี่ยเขาก็ต้องควบคุมอาหารถูกไหมคะ เรื่องโภชนาการเนี่ยสำคัญมากสำหรับวัยนี้
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เขาต้องทานอะไรเป็นพิเศษไหมคะอาจารย์
จริงๆจริงๆมันไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษแต่ว่ามันอาจจะต้องลดอะไรลงไปเวลาที่เราเราจะเลือกสารอาหารให้โดยเฉพาะถ้าบ้านไหนใช้อาหารสำเร็จอยู่แล้วเนี่ยก็จะมีอาหารสำหรับสุนัขสวเนี่ยสูงอายุ
อ่า
นะครับเพราะ
ค่ะ
พวกนี้เขาจะทำมาแล้วเขาคำนวณมาแล้วว่าโปรตีนไขมันเกลือแร่ต่างๆที่เราต้องให้เขาในสุนัขที่อายุประมาณขนาดขนาดนี้มันจะต้องให้เท่าไหร่เราก็ไม่ต้องมานั่งคำนวณอีก
อืม โอ้ ฟังอาจารย์บอกแล้ว รู้สึกว่าภาระจะเพิ่มขึ้นมาทันทีเลยทุกคน
ว่าใครพาละมี
Round two.
เอาเป็นว่ามีขอเข้าคำถามที่สองกันเลย คำถามที่สองก็คือ ถ้าสุนัขมีอายุครบแปดขวบ จะเทียบเท่ากับคนอายุเท่าไหร่ ระหว่างข้อที่หนึ่งคือประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปี หรือข้อที่สอง ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีค่ะ
มีคำถามเนี้ยมันผิดเป้าอ่ะ
ทำไม
ก็มีบอกว่าแปดขวบอ่ะใครแปดขวบอ่ะหนูไม่ได้แปดขวบสักหน่อยมี
มีก็ไม่ได้บอกว่าน้องแปดขวบมี
ไปดีกว่าไม่อยู่แล้วอ่ะว่าหนูแปดขวบอ่ะ
ขี้งอนใช่ไหมมียกตัวอย่างเฉยๆค่ะลูก ไม่งอน
หนูไม่ได้แก่ขนาดนั้นนะ
พูดเลยว่าหนูแก่จริงๆเพราะว่าตั้งหนูตั้งแต่หนูแบบอายุเยอะขึ้นหนูขี้บ่นมากลูกเอ้ยงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งทั้งวัน
อารมณ์ไม่ดีแล้วอ่ะออกจากตรงนี้ดีกว่าไม่ถ่ายแล้วรายการอ่ะ
โอ้โอ้ โอ้ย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 
เอาหนูลงเอาหมาลเดี๋ยวนี้เลย
โอ้ โอ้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 เอางี้เอางี้ทุกคนตอบกันเข้ามาเยอะๆในช่วงนี้เด็กงอนแล้วนี้ขอพักช่วงนี้ก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าเรามารอลุ้นกันว่า ของรางวัล ของช่วงที่สามและคำถามคืออะไร
โอ้ยพูดมากอ่ะเอาลงเดี๋ยวนี้เลยปิดเบรกเลยปิดช่วงเลยหนูอยากลงแล้วอ่ะ
ไปโฆษณาไป เด็กมันบ่นช่างมัน ป้าพูดมากอะป้า คอยทำโทษโดยการคอย อ่ะคอยนะคอยนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการคนได้พักสัตว์ได้เที่ยวเทปนี้ค่ะเป็นเทปพิเศษพิเศษในวันเกิดของหนูนิ่งๆซึ่งนางจะมาจับแจกจับแจกและจับแจกในทุกช่วงเลยค่ะ เอางี้นิ่งๆตอนนี้เราเข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วก็ต้องมีคำถามที่สามด้วยแต่ว่าเรามาบอกกันก่อนว่าของรางวัลในช่วงนี้คืออะไร
เป็นชุดผลิตภัณฑ์สำหรับน้องหมาน้องแมวแบบ combo set เล
โอ้ยอันนี้นางฉีกกระเป๋าตัวเองมาจัดเซตให้ทุกๆคนเลยนะคะอันนี้มีกี่เซตคะนิ่งๆเต็มใจแจกปะเนี่ย
ย ไม่รู้
งั้นคำถามข้อนี้มีแอมขอเอาดอไปเลยดีกว่าค่ะ
จัดไปมิ สนับสนุนโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยกคิดถึง Technical Lift All หุ่นยนต์ดูดฝุ่นอีกู
ขอออกจากสตูดิโอมาแนะนำสถานที่ฝากท้องที่ต้อนรับสัตว์เลี้ยงกันดีกว่ากับที่นี้ค่ะร้านอาหารแนบชิดติดทะเล Living Room Bistro หัวหินซอย ห้าสิบเอ็ด หนึ่งในร้านอาหารไทยและอาหารยุโรปที่ถูกปักหมุดติดอันดับต้นๆว่าถ้าใครได้ไปหัวหินต้องแวะไปชิม เอ๊ะมาแล้ว หน้าตาอาหารดี หน้าตาคนเสิร์ฟก็ดีด้วย ก่อนที่จะ รับประทานนะคะ มีขอแนะนำทุกคนนิดนึง ซึ่งที่อยู่ข้างหน้ามีเนี่ย เป็นเมนูไฮไลท์เป็น signature บางส่วนของร้านนี้เท่านั้น เริ่มกันที่จานแรกนะคะ จานนี้คือยำส้มโอปูนิ่ม จานต่อมานะคะ เป็นห่อหมกทะเลในลูกมะพร้าวอ่อน signature ยิ่งกว่า เพราะว่ามันเป็นชื่อของร้านเลยค่ะ นั่นก็คือ Living Room Platter ใน ส้มโอก็ต้องทานกับปูนิ่ม ไม่เคยรู้เลยอะว่ามันทานด้วยกันได้อะ อืมต้องกลับไปทานที่บ้าน กลับไปทำที่บ้านไว้ทานเองด้วย ปูนิ่ม ความอร่อยของเขาอะมันอยู่ที่ความสดถูกไหมคะ แล้วก็ทอดกรอบกำลังดีเลยค่ะ ส่วนส้มโอเนี่ย อมเปรี้ยวนิดๆ เพราะเวลาเอามายำมันต้องติดเปรี้ยวใช่ไหม แล้วก็เอามายำให้มันกลมกล่อมความเผ็ดกำลังดี แต่ความกลมกล่อมความที่มันเข้ากันนะคะ เฮ้ย ใช่อ่ะ จานต่อมานะคะห่อหมกทะเลในลูกมะพร้าวอ่อน โอ้โห ความเข้มข้นคือให้ระดับสิบข้นอะไรเบอร์นี้คะ ความโดดเด่นของเขาคือความจัดจ้าน อย่างที่สองลงมาคือมันมีความชุ่มลิ้น สุดท้าย ความกลมกล่อมมันกำลังจะเข้าไปอยู่ในปากนี้ signature ยิ่งกว่านั่นก็คือ Living Room Platter เฮ้ย ของโปรดมีมีต้องกินอย่างมีอรรถรสให้มีรีบกินมันไม่ได้จริงๆอ่ะ เพื่อความแฟร์ๆคืออะไร คนได้กินหมาก็ต้องได้กิน ในระหว่างที่ ป้อนอาหารนิ่งๆนี่ขอสรุปในเรื่องของ อาหารให้เลย อาหารที่นี่นะคะ ต่อให้เป็นแนวฟิวชั่นก็ตาม แต่ว่าเขาจะเน้นความถึงรสชาติ ความจัดจ้านยังคงอยู่ มีมั่นใจมากว่าทั้งคนไทยและต่างชาติต้อง love กับเมนูที่นี่ แต่เบิ้ลไว้อีกนิดนึง ถ้ามาพักและรับประทานอาหารร้านนี้ เขาลดให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ใจใจอะเนาะใช่ปะ ใช่ เออ สไตล์เพลงได้ด้วย พาหมามาฟังเพลง พาคนมาฟังเพลงแล้วก็มาทานอาหาร หมาทานไม่ได้นะ อาหารมันจัดเกินไปอะค่ะ เนาะกินของตัวเอง โอเคไหมแบบนี้ ดี อ่ะทุกคนคำถามข้อสุดท้ายก็มาถึงแล้วนะคะถ้าใครได้ใช้ไปสองสิทธิ์แล้วดังนั้นข้อนี้ห้ามเด็ดขาดแต่ถ้าใครยังไม่ใช้สามารถตอบมาได้จ้ะ
Round three.
สำหรับคำถามข้อที่สามคือ
ร้าน Living Room Bristol ตั้งอยู่ที่ไหน
Easy มาก
พิมพ์หนึ่ง ตอบชะอำแล้วก็ถ้าพิมพ์สองตอบหัวหิน
อ๋อข้อนี้ไม่ใบ้แล้วกันเพราะว่าเวลาใกล้หมดแล้ว สำหรับใครที่อยากร่วมสนุกนะคะตอบคำถามกันเข้ามาค่ะอย่าลืมว่าได้แค่เพียงหนึ่งข้อเท่านั้น อ่ะถ้าใครตอบไม่ทันหรืออยากจะอวยพรนางอย่างเดียวก็สามารถทักมาได้ใน ไลน์ Official เช่นกันนะคะมีจะอ่านให้นิ่งๆฟังทุกข้อความเลยทุกคำอวยพรของหนูเพื่อนๆจะได้อะไรบ้างคะลูก
เออคุณลุงคุณป้ากินอาหารเม็ดได้ด้วยเหรอมี
<laughs> นี่หนูใสๆเลยหนูควรคะลูก
สิ้นสุดเวลาการแจกยับก็รอลุ้นกันนะคะว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับของรางวัลที่หนูนิ่งๆเขาหิ้วมาแจกและสำหรับเทปนี้ต้องขอขอบคุณกับพี่อิกกูหุ่นยนต์ดูดฝุ่นอัจฉริยะที่ทำหน้าที่ช่วยทำความสะอาดบ้านในระหว่างที่เรากำลังถ่ายทำและมาถึงประกาศรายชื่อผู้โชคดีที่ร่วมสนุกในสัปดาห์ที่ผ่านมาถ้าใช่คุณติดต่อขอรับรางวัลได้เลย
จบรายการเลยจบรายการเลยเพราะว่าหนูมีนัด
โอ๊ยจ้ะ ใครเขาอยากได้สาวสวไปเดทอะจ๊ะ
พูดไม่ดูหนังหน้าตัวเองเลย
เอาเป็นว่าเราจบรายการกันเลยไหมไม่ต้องพากแล้วเลิกหุบปากกันลูกมีว่ายิ่งน้องยิ่งพากยิ่งแย่เทปหน้าไม่ต้องพากแล้วนะโอเคปะไม่ต้องพากแล้วมีรู้สึกว่ามีโดนด่าทุกสัปดาห์เลยลูกไม่ว่าจะเป็นเรื่องสคริปต์เรื่องแดกดันเรื่องตีนกา ไม่ดีเลยมีว่ามีพูดคนเดียวดีกว่ามีด่าน้องได้คนเดียว สัปดาห์หน้าค่ะต้องอย่าลืมมานัดเจอกันในช่วงเวลาสนุกสนานแบบนี้กับรายการคนได้พักสัตว์ได้เที่ยวทุกวันเสาร์เก้าโมงครึ่งทางช่อง GMM ยี่สิบห้า นะคะทุกคน
มีมีถามเรื่องหนึ่งดิมีหัวเราะแบบเนี้ยจะโดนเซ็นเซอร์คัดเสียงออกเปล่าอ่ะ
ได้ไหมคะพี่เซนเซอร์